เปิดโฉมหน้านิก สุฐิตาว่าที่สะใภ้คนใหม่ดีกรีลูกสาวเจ้าของแพลทินัมจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีกับต่อยร้อยตีนายนพ ภิรมย์ภักดีหรือต่อยนายนพเรียกง่ายๆว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับต๊อดปิติและเต้สันทายาทธุรกิจเบียร์สิงห์ธุรกิจที่รู้จักกันดีในประเทศไทยที่ล่าสุดได้คุกเข่าขอนิก สุฐิตาโชคจุลางกุลลูกสาวเจ้าของแพลทินัมแต่งงานณเซ็นทรัลพาร์คกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเหล่าโซเชียลแห่ยินดีสะใภ้คนใหม่ตระกูลภิรมย์ภักดีและในวันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านเปิดโฉมหน้านิก สุฐิตาโชติจุลางกุลว่าที่สะใภ้คนใหม่ตระกูลภิรมย์ภักดีดีกรีลูกสาวเจ้าของแพลทินัมงานนี้เธอนั้นจะทั้งสวยทั้งรวยขนาดไหนไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ